สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Miniworld Creator ในโลกแห่งการสร้าง ใน อี พี ที่สามเองนะครับใน อี พี ที่แล้วเราได้สร้างแทมโบลีน อันนี้ก็ ห้างทางเดินแล้วแล้วยังเราต้องสร้างมาที่อื่นๆด้วยนะทางเดินอ่ะ ก็ตัดเติมอันนี้เป็นห้องครัวห้องกินข้าว อันนี้เหมือนในว่าเก็บเก็บเหมือนเก็บ ว่าเราเคยชนะบอสมาแล้ว ก็จะเอออาบน้ำแร่จะอาบน้ำตรงนี้ นะโอเค เดี๋ยวเราจะวันส่วนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั้นเหรอทำอะไรกันเออวันนี้จะมาทำอะไรกันนะ วันนี้ผมไม่มีผม ผมทำอะไรดี อืมดูชี้ดูชี้ ทำบ่อปลาไหม เออทำบ่อดึงไว้เลี้ยงปลาทางด้านนี้นะ เราก็ต้องทำทางเดินมาด้วย ทางเดินตรงนี้นะ นี่นะ เราต้องใช้ไม่เหมือนกันนะ มีดิน เราหิน หินโฮลัสและก็หญ้าโฮลัสนะอันนี้ปางเป็นหินค่ะ อันนี้เป็น หินโฮลัส อันนี้เป็นหญ้าโฮลัส อันนี้เป็น หญ้าโฮลัสด้วยกันโอเค อันนี้เป็นหิน นี่อุ้ย หิน หิน ท็อปปิ้งด้วยหญ้าโฮลัสนิดนึง ชึบชึบ ชึบชึบ ก็ชึบ ชึบก็อย่าบอกนะผมผมตกแต่งไม่เก่งเลย ผมค่อนข้างตกแต่งไม่โคตรแย่ฮะทุกคนก็อย่านะ โอเค มานี่ อันนี้ วางมั่วไปเดี๋ยวจะสวยเอง ครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวางมั่วไปเดี๋ยวมันจะสวยเอง เออจะทุบทำไมเนี่ยเออเท่านี้อ๋อ อันดินอ๋อนี่ก็จะเป็นเย้านี่มานี่ <laughs> ก็ใช้ได้ไหมเงินเงินเงินเอาไว้นะเออทางเดินทางเดิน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 นั่นก็ จึ๊บเออเราเปลี่ยนเป็นทางนะเป็นตู้ปลายักษ์ไหมเออตู้ปลาเราจะทำตู้ปลาใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน เวลาถ้า ถ้าเราทำตู้ปลาตู้ปลาให้เราเราก็ต้องให้มองสิครับ และสิ่งใดในใสไม่ใสก็ต้องเราต้องใช้กระจกนะครับกระจก ไปอากระจกกระจกเอากระจกสีสันเนี่ย ผมค่อนข้างชอบสีฟ้าอ่อน เอาสีฟ้าน้ำทะเลด้วย อืม เออให้เท่าเอาให้เท่าบ้านเลย ชึบชึบชึบโครงบะโครง ใช่ไหมอันนี้วันนี้เนาะวันนี้ใช่ไหมมาดูซิดูซิ เออใช่ไหมเนี่ยวันนี้ ติดเลยวันนี้ใช่ปะเอาเหมือนไม่เหมือนกันปะน่ะ นี่มันเหลือบล็อกนึงอ่ะมันเกิดโอเค เออให้สูงสูงเลยอ่ะอุ๊ยหล่นมา โอเคกลับมานี่แปะ วันไหนดี วันไหน ดูสิเขาใช้เท่าไหร่กัน หก หกอันนี้คือสี่ได้อีกสอง สอง อ่าตรงนี้ตรงนี้โอเคมานี้ เดินไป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 แชะ เกินมานิดนึง โอเคประมาณนี้นะก็อุ้ยมันไม่ตรงใช่ไหม แชบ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 อุ้ย อยากให้ถึงตรุษจีนไวๆกัน อันนี้อัดคลิปคลิปนี้น่าจะได้ลงเดือนกุมภานะคะเดี๋ยว กุมภานะคลิปนี้กุมภานะครับอัดตั้งแต่สิบหกนะ อันนี้คือผมอัด อัดก่อนนะครับอัดก่อนที่จะถึงอันนั้นนะ ถึงตรุษจีนนะ เออแต่คลิปนี้ลงเกินกุมภาแน่นอนฮะ ลงเป๊ะอาจจะได้ลงเป๊ะเป๊ะกับวันตรุษจีนเลยก็ได้ คลิปเนี้ยชึบก็อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไม่เคยมีเอฟเฟกต์ ก็ โอ้ยโอ้ย สรุปเราต้องเปลี่ยนใหม่
เหมือนราศีพิจิกถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ราศีพิจิกมีกันร้อยร้อยคนรางวัลที่หนึ่งมีห้าสิบใบ
นี่เป็นแบบสีแสบกัน
เออมันต้องดูละเอียด
ค่อนข้างชอบนี่ อุ๊ย ต้องเป็นสีฟ้าน้ำทะเล คราวนี้เป็นสีฟ้า โอเคมันนี้นะใช่ไหมอุ้ย อีกเหรอ หกบล็อกไงยังไม่ได้หรือไง จุ๊บ อืม อันนี้คือผมใช้เวลาสร้างก็ไม่ได้ไม่น่าเยอะมาก ก็ เหลือแต่การวางกระจกนี้แหละฮะ เราก็ วางกระจกเดียวฮะ คือเราต้องวางกระจกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะนะฮะ ผม อ่าผมผมเป็นคนอะไรกับ อันนี้คือผมแจบเลยผมจะพูดคำว่าฮะกับครับนะครับเออแบบผมผมมีหลายคำพูดครับ ครับครับฮะฮะ สวัสดีฮะวันนี้ฮะวันนี้ เออไม่ติดไม่โอเค คุยอีกนานนะครับไปตอนที่เราทำเสร็จกันเลยโอเคครับทุกคนทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วเหนื่อย โอเคใช้เวลาแป๊บเดียวครับไม่ต้องห่วงห้านาทีใช้แค่ห้านะครับแค่ห้านาทีเสร็จแล้ว แต่ถือว่า เหนื่อยมากเลยโอเคขั้นตอนต่อไปคือวางน้ำ เราจะจับผสมพันธุ์กันแต่ไม่รู้มันทำมันผสมพันธุ์กันยังไง อย่างไหนเอ่ยอย่างไหนเอ่ยสิ่งมีชีวิตเราจะลองได้เราจะลองมาสีขาวกันนะมันผสมกันได้ยังไงสาหร่ายเหรอ เอาน้ำมาด้วย นั่นแหละ เครื่องมือ ไม่จะต้องนี้ธรรมดาก็ water water กล่องนี่โอ้ย พุ่นกับกล่อง เดี๋ยวนะหาล้างแป๊บหนึ่ง Where are water นี่นะครับ โอ้อยู่ไหนอ่ะวันนี้ เราไม่รู้นะ มาลองกันก่อนมาลองกันนะ มาสัมพันธ์ไม่ได้หรือไง
บ้านเลขที่ยี่สิบสองตำบลลาดหลวง
แล้วค่อย วางน้ำให้ครบสี่มุม เดี๋ยวนะให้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 อะไรกันที่ตรงกลาง แค่นี้ โอเค มานี้นะได้แล้วครับบ่อน้ำเราก็เติมไม่สุด รอ น้ำมันไหลได้แค่นี้ ก็เติมต่อ
ลูกมึงมีป่ะ มันก็มีเลยนะลูกมึงแย่
กำแพงน้ำละ เป็นกำแพงน้ำเลย ใครมองออก นี่คือกำแพงน้ำทุกคน กำแพงน้ำ เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ มันกินน้ำตก เลิกก่อนทำไม่ได้แล้ว เอ้ยเคละ ก็ด้วย หาบล็อก เอากองเหล็กนี้ก็ได้ โอเค
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วมันก็ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว อาชีพ โอ้แต่มันน่าเชื่อแต่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเออมันน่า ไม่เชื่อ อืม
โอ้ย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราต้องไปตอนที่เราวางน้ำกันเสร็จครับ เสร็จแล้วนะคะแต่มันจะไม่ค่อยดีเลยนะเพราะว่า แค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าผมทำกล้ามก็จะนานไป นี่แหละโอเคต่อไปคือปลากันนะ มีปลาหลายชิ้นมากมาย เราจะเริ่มจากขาว ส้มชมพู ฟ้า เหลือง นี่ตะเกียง มันกินไปเนี่ยปลาตะเกียงกิน มันตะเกียงมันกิน มันจะมันกินปลา นี่แค่จะมาทดสอบนะมันกิน
มึงอย่างไงก็โดนน็อก แต่แทงซ้ายตกทางแล้วต่อย
อืม มัน เราไม่ได้กินที่นี้ใช่ไหมใช่
ไม่
ฉันจะ
พ่อก็ไม่ค่อยนั่ง พ่อ ไม่ได้เรื่องเลย เออ เฮ้ยมันคู่กับอะไรเปล่าวะ
มันคู่กันแต่ยามันหมดแล้ว
เหรอไม่ต้องไม่ต้อง
ไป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 
เนี่ยเนี่ยแก้แก้ปวดกระทันหัน
เออเอาไหม กลัวป่ะ กลัวป่ะ หมายถึงว่ากระทันหันอ่ะ ไม่ยาที่จะไม่จำเป็นไม่อยากเข้าร่างกายไง
เนี่ยตอนที่ผ่าตัดไงเขาเขาให้มาก็
หมอปวดเลยอ่ะ
ตายแล้วสรุปคือ ไม่กินกันโอเคถือว่าใช้ได้
หลังอาหาร
อืมกิน เดี๋ยวมาหาก่อนนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนปลาแก้วอยู่ไหนเจ้าก็มาหาฉันเร็ว โอเคนี่ปลาปลาทั้งหมดนั้น ที่มี อยู่ในโลกใบนี้ อ่ะตอนนี้มันหนึ่งสองสาม อยู่ที่เดียวกันได้ปะ สี่ห้าหก เจ็ด
ตัวอย่าง
อะไรมาเนี่ย
เออข้าวเหนียว
แปด เก้าแล้วก็สิบโอเคทั้งร้อยสิบตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคมานี่นะ ไปอ่ะสีนี่เช็คว่าเราไปเอาไปแล้วนะคิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮะ เจ้าเดิน มาที่นี้ต้อง
เกียรถ่ายเครื่องมัน
สุขภาพดีทุกตัว ใครที่ปลาสุขภาพไม่ดีตัวไหนเอ่ย
ที่ไปจ้างให้ร้านทำให้
นั่นแหละ เธอแกก็เจ็บนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ
มะเขือเทศมีมั้ย
มาใส่แค่ตัวหนึ่ง
เออเนี่ยชอบมะเขือเทศ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะดาวดาวเลย ข้าว เอ้ยไม่ใช่ดาว
หมดต่อไปเป็นปลานี่นะหนึ่ง
จริงๆชอบกินไข่คือคือไข่นะไข่อ่ะ
สองสาม เฮ้ย
ไข่สอง
สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า
เออเออเอาเอา
เออพวกนี้มันเก้าตัวเลยเหรอ
ข้าวเดียว
มันเยอะไปไหมอ่ะ
ข้าวมีมีข้าวมี
อุ้ยเอาแปดเอาเจ็ดตัวดีไหมทุกคน
ข้าวซื้อซื้อข้าวก้อนไหม
ไอ้บานน่ากลัวน่ากลัวแค่เจ็ดตัวพอเจ้า
มีมีแล้วซื้อข้าวก้อน
อยากได้แค่เจ็ดตัวนะเจ้า เจ้าต้องตายเป็นสองตัว สามตัวเลย เฮ้ยเจ้าหนีทำไม เจ้าอ่ะนี่ ตาย
นี่ข้าวก้อนสอง
เอ้าตายเลย อย่าหลบหนีการจับกุมอย่าหลบหนี เจ้าอย่าหลบหนี
พวกนั้นมาก็สั่งนั่นมาให้เองแล้วตอกอะไรนะ
ไม่
น้าปลาเค็มอะไรสั่งเซเว่น
เจ้าหลบหนีการจับกุม เอาตัวนี้แทนเอาตัวไหมเอาตัวไหมตุยแล้ว โอเค ต่อไปปลาตะเกียงเอาหนึ่ง มันปลานี่โคตรดุร้ายสาม สี่ห้าเอาห้าตัวพอ บ่อปลาเยอะ ที่มีปลาเยอะมาก
ทุกส่วนของร่างกาย
มันมันต้องมีบล็อกใต้น้ำสักหน่อยนะบล็อกไฟ ไม่ไฟสักหน่อยใต้น้ำไฟใต้น้ำไฟใต้น้ำพิเศษนี่ไฟ ไฟใต้น้ำต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งปุ๋ม
ห้างละร้อย
ฉันมาเปิดไฟให้เจ้าอ่ะเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นแชะ โอ้นี่ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้ยเจ้าอย่าอย่าได้ เจ้าอย่าได้ไหมเจ้าอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป โอเคไปให้แล้วฮะ อย่านะอย่าลงไปนะ ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากแก้งาน โอเค ไปอีกหนึ่งฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เรียนได้ไปอยู่โรงเรียนก็แค่ไปเลี้ยงเฉย โตไปนู่น โตไปนู่นหมู่บ้าน
คงอีกนานแหละครับเดี๋ยวไปจนกว่าเราจะแปะแค่นี้พอไหม ไม่มันก็ดูน้อยไปนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะแปะให้หมดนะครับไปตอนที่เราแปะกันเสร็จเลย โอเคนี้ก็เสร็จแล้วนะครับมันบ่อปลาโอเค ตอนวันนี้คือปลา คือโอ๊ยโอ๊ย มีปลา ตายอยู่ด้วยครับตอนผมวางอะไรกันเนี่ยมันมาบังผมปลาอุ้ยตายเลยตายกันหมด นี่นะฮะปลาที่เหลือเราอยู่คุณคือผู้ผ่านเข้ารอบต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่ ผมอาจจะสร้างแมปออปปี้ไว้กระโดดที่ที่แมปนี้ก็ได้นะอาจจะ มันก็จะว่ายขึ้นมาได้สูงสุดก็แค่นี้นะทุกคน แค่นี้นะ แบะแค่นี้ โอเค แล้วเราจะ ทางเดินไงทางเดินใครจะไม่ไม่ลืมหรอกทางเดินทางเดิน เราไม่ลืมทางเดินแน่นอนนะครับ เราต้องใช้หินทั้ง เราต้องใช้หิน กับดินทั้งหมดสี่ชนิด อ่าดินนี่มันดินดินของโลกนี้อยู่แล้ว เยอะๆอ่าต้อง ตรงนี้ก็ได้กัน อควาเรียมมันมันอควาเรียมเราลืมทำทางขึ้นลงเลย เราต้องหาเราต้องใช้บันไดก่อนใช้บันไดไม่ใช่อาร์เบอร์แล้วกันบันไดอาร์เบอร์ ตรงนี้สิต้องมาจากตรงนี้ ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ เออใช้ได้อยู่ แชะ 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 เออไม่ไม่ใช่ เอ๊ะ ก็แปะอย่างนี้ไป ก็จะวางเป็น อย่างนี้ ไม่ แชะอันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ต้องวางอย่างนี้ โอเคอย่างนี้ วางอย่างนี้โอเคเสร็จแล้วนะฮะ เป็นทางขึ้นลง เราได้ไม่ต้องบินขึ้นบินลงแล้วก็ เทเวนระวังตกตายนะ damage ของการตกตายคือ ห้าครับ ทำเหรียญข้างไว้ครับ แล้วก็บุ๋ม จริงอันนี้ ตอนที่มันกัดอยู่นะ โปรดระวัง โปรดระวังนะไอปลาตะเกียงเนี่ยกัด ส่วนปลาไอปลาทะเลน้ำลึกมันมันจะไม่กัดนอกจากเราจะไปทำลายมันก่อน ชิปก็อันนี้ อันนี้เออ นี้ วันนี้โอเควันนี้นะ เราก็ตกแต่งกันอย่างมั่วซั่วนะเพราะว่า นิทานแล้ว เราก็บอกไปแล้วนะ ว่า ยิ่งมั่วยิ่งสวย มั่วเมื่อไหร่ก็สวยเมื่อนั้น ถ้าเรายิ่งมั่วก็จะยิ่งสวยเนี่ยโอ้สวยมากเลย ถ้าเรามั่วมันสวย อืม อันนี้ สาม อี พี เทมโปลีนจาก อี พี ที่สอง บ้านจาก อี พี ที่หนึ่งและ ตู้ปลายักษ์จาก อี พี ที่สาม โอเค เราจะมาทำยังไงกับ อี พี ที่สี่ดี ทวนคิดแล้วครับเราจะทำอะไรกันดีใน อี พี ที่สี่นี้ เราช่วยคิดครับทำอะไรกันดี เราได้มากันตั้งสาม อี พี ได้มา หนึ่ง อี พี เท่ากับหนึ่งสิ่งก่อสร้าง นะครับ อี พี หน้าทำอะไรกันดี สำหรับ อี พี หน้าผมก็ขออนุญาตไปคิดเองแล้วกันอาจจะไม่ได้บอกใน อี พี นี้นะครับเพราะว่าผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับ อี พี หน้าทำอะไร เดี๋ยวก็จะมา อันนั้น สร้างฮะสร้างให้ดู เพราะเราเพราะนี่คือโลกแห่งการสร้างเราเราโลกนี้มีแต่สร้างครับสร้างกับสร้างและสร้างเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เอ้ยเดี๋ยวกันนะ